สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คิดถึงเสมอพ่อป่วยเนื้องอกก่อนสิ้นลมได้เขียนการ์ดวันเกิดให้ลูกล่วงหน้า สามสิบ ปี นิกคีแนน คุณพ่อจากเมืองลินฟิลด์สหราชอาณาจักร ได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นแอสโตรไซโตมาหรือเนื้องอกในสมองขนาดเท่าลูกเทนนิส ซึ่งหลังจากรับรู้ว่าตนเองจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เขาก็ได้เขียนการ์ดอวยพรวันเกิดให้กับโรสและโซเฟียลูกสาวฝาแฝดไว้ล่วงหน้าถึง สามสิบ ปี โดยนิกได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการป่วยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เขาได้เข้ารับการผ่าตัดสองครั้ง ใช้รังสีรักษา การให้ยาและเคมีบำบัดทางปาก การใช้สารแคนนาบินอยด์ตามใบสั่งแพทย์ และการเยียวยาธรรมชาติอีกหลายอย่าง แต่น่าเศร้าที่ไม่มีทางใดสามารถยื้อชีวิตไว้ได้ นิกเสียชีวิตเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นเวลาเพียง เก้า เดือนหลังจากพบว่าเนื้องอกได้พัฒนาไปเป็นชนิดกลีโอบลาสโตมาวิกตอเรียผู้เป็นภรรยาเผยว่าการ์ดวันเกิดถูกเขียนขึ้นขณะที่ลูกๆอายุเพียง สิบเจ็ด เดือน นิกเขียนการ์ดเพราะต้องการให้ลูกๆได้รับคำอวยพรวันเกิดจากเขาทุกปี อีกทั้งยังอยากให้จิตวิญญาณของตัวเขาได้อยู่ใกล้กับลูกในวันที่ลูกฉลองวันเกิดโดยไม่มีเขา เขาแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อและทำงานทุกวันเพื่อฉายแสงและทำเคมีบำบัด เขาปลอบโยนผู้อื่นในขณะที่เขากำลังจะตายเขาเขียนการ์ดอวยพรวันเกิดไว้ สามสิบ ปีสำหรับโรสและโซเฟีย ลูกสาวของเรา เพราะเขาอยากให้จิตวิญญาณอยู่กับลูกๆ ขณะที่ลูกๆกำลังฉลองวันเกิดโดยไม่มีเขา ปัจจุบันวิกตอเรียได้ทำแคมเปญร่วมกับองค์กร Brain Tumor Research ในอังกฤษ นอกจากหวังให้ผู้คนตระหนักถึงอันตรายของโรคแล้ว เธอยังต้องการกระตุ้นให้รัฐบาลให้ความสำคัญ และเพิ่มทุนวิจัยเกี่ยวกับเนื้องอกในสมองมากขึ้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ